สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมยืนอยู่บริเวณปากซอยอิสรภาพ 44 ก็ยืนอยู่บน Sky Walk ที่มีการสร้างใหม่นะครับ เป็นทางเดินลอยฟ้าเพื่อให้ความสะดวก กับผู้สัญจรไปมาบริเวณถนนอรุณอมรินทร์ในช่วงซอยอิสรภาพ 44 นะครับ ไปถึงแถวโรงพยาบาลศิริราช การก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ สำหรับ Sky Walk เขาก็ติดตั้งอยู่บริเวณเกาะกลาง ด้านใต้ทางยกระดับ ข้ามแยกศิริราช ความยาวอยู่ประมาณ 550 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินสำรวจ ยังไงก็ตามๆกันมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นลงนะครับ อยู่ตรงข้าม กับซอยอิสรภาพ 44 ยังไงเดี๋ยวบางช่วงผมจะไปเร็วๆหน่อยนะครับ ตอนนี้เป็น Sky Walk ที่สร้างใหม่นะ สภาพดูสวยงามเลยนะครับ ด้านบนก็มีติดไฟส่องสว่าง ตรงนี้มีทางขึ้นลงนะครับ บริเวณวัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร ทางขึ้นลงจะอยู่ด้านซ้ายนะครับของทางเข้า ตรงนี้เป็นปากซอยอรุณอมรินทร์22นะครับ ก็เป็นซอยเข้าไปตลาดวังหลัง ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นลงนะครับบริเวณแยกศิริราช ตรงนี้จะมี3จุดนะครับมีฝั่งที่ผมอยู่นี่ก็เป็นถนนอรุณอมรินทร์นะครับมี2ฝั่งเลย ไปกลับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เป็นฝั่งตรงถนนวังหลัง ตรงนี้ทำเป็นสะพานเหล็กนะครับแข็งแรงเพราะว่าตรงนี้ จะเป็นทางแยกนะครับช่วงก็เลยห่างนะระหว่างตอม่อเขาก็เลยทำเป็นสะพาน ให้ดูแข็งแรงนะครับตรงนี้ ด้านนี้ไปท่าเรือนะครับท่าเรือวังหลัง แล้วก็ด้านซ้ายก็เข้าโรงพยาบาลศิริราชได้ นะครับถนนวังหลังนะครับตรงนี้ ก็มาตัด กับถนนอรุณอมรินทร์นะครับตรงนี้ก็เป็นแยกศิริราช เดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งของผมนะด้านนี้นะครับ ก็จะไปบริเวณแยกพลานกด้านขวามือจะเห็นมีทางขึ้นลงนะครับ มีทางขึ้นลงตรงนี้เป็นทางขึ้นลงตรงถนนวังหลังนะครับแต่ด้านขวามือนี่จะเป็นอาคารจอดรถ ศิริราชเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีไปมีตรงทางเข้าตึกผู้ป่วยนอก ตรงนี้เป็นทางขึ้นลงนะครับบริเวณตึกผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลศิริราช ผมเดินมาสุดเลยนะครับตรงนี้ด้านขวามือก็เป็น ตึกกองสลาก รถที่มุ่งหน้ามาจากสะพานอรุณอมรินทร์นะครับก็มาติดไฟแดงตรงแยกศิริราช ตรงนี้ก็สุดแล้วนะครับทางเดินลอยฟ้า โรงพยาบาลศิริราชนะครับเชื่อมต่อกับ ถนนอิสรภาพ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ